มึงนี่ก็ใกล้ฝึกงานแล้วนะกูว่าจะไปหาหออยู่อะมีที่ไหนแนะนำไหม
หอเหรอ แถวเทคโนน่าจะมีอยู่นะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะเต็มหรือเปล่าอะ เออพูดถึงเรื่องหอกูมีอยู่เรื่องหนึ่งเป็นตำนานพี่เล่าให้ฟังมาอีกที
เคยมีคนว่ากันว่ามีโรงเรียนร้างเมื่อหลายสิบปีก่อน แล้วดันมีพวกเล่นของอะเข้าไปทำพิธีกรรมบางอย่าง พอเวลาผ่านไปก็มีนายทุนเข้าไปซื้อที่ดินแล้วก็รีโนเวทเป็นหอพักเปิดให้เช่าจนถึงทุกวันเนี้ย
แล้วแบบนี้มึงพอรู้ไหมว่าไอหอนั้นอะอยู่ที่ไหน
นั่นแหละประเด็นไม่มีใครรู้ว่าหอพักนั้นน่ะอยู่ที่ไหน
แล้วแบบนี้ถ้ากูไปกูจะเจอไหมเนี่ย
มึงก็ดูดีๆเอาละกันมึงไม่ได้ดวงซวยขนาดนั้นหรอกแก้ม เออเออได้ยังไงก็โทรบอกด้วยละกันแม่โทรตามแหละ
เออโอเค
กลับบ้านก่อน
กลับบ้านดี
บาย
ๆฮัลโหลค่ะแม่
ว่าไงลูก มีอะไรรึเปล่า
เอ่อพอดีหนูจะไปหาหอค่ะใกล้จะฝึกงานแล้ว
แล้วจะย้ายไปที่ไหนล่ะลูก
เออว่าจะไปดูอยู่ค่ะวันเสาร์นี้
งั้นได้เรื่องว่ายังไงก็โทรมาบอกแม่ด้วยนะลูก
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ เอ่อพี่คะ
ครับ
พี่ใช่เจ้าของหอไหมคะ
ใช่พี่เองแหละ
หอนี้พอจะมีห้องว่างไหมคะพอดีว่าจะมาขอเช่าอยู่ค่ะไปถามที่อื่นมาเขาแบบเต็มหมดแล้ว
มันเต็มหมดแล้วน้องช่วงนี้ใครเข้ามาหาหอกัน
ไม่มีสักห้องเลยเหรอพี่หนูขอแบบห้องเดียวห้องไหนก็ได้หนูอยู่ได้หมดเลย
อืมจริงๆมันก็มีอยู่แหละน้องแต่ น้องจะพักห้องนั้นจริงๆเหรอ
เอาค่ะพี่หนูเอาห้องนั้นแหละ
แน่ใจจริงๆนะว่าจะอยู่ห้องเนี้ย
ค่ะแน่ใจค่ะ
อ่ะนี่กุญแจห้อง
ขอบคุณค่ะ ห้องก็ดูปกติดีนี่หว่า ไม่เห็นจะมีอะไร ต้องทักบอกแม่อีกนี่หว่า เดี๋ยวนะ เมื่อวานมาดูมันไม่มีนี่หว่า คงจะเป็นยันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ละมั้ง ข้างหลังก็มี เมื่อวานก็ว่าเช็คแล้วนะ น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง นี่ค่ะรถแรงนะยังใช้กันขนาดนี้ เชี่ย ฮัลโหลหมิวมารับกูทีกูอยู่ไม่ได้แล้ว
พี่คะ พี่ใช่เจ้าของหอหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
มีห้องว่างให้หนูเช่าไหมคะ
จริงๆห้องมันเต็มหมดแล้วอะน้องแต่ถ้าน้องอยากจะอยู่จริงๆแล้วก็
มีใช่ไหมคะหนูเอาห้องนั้นแหละค่ะ
น้องแน่ใจนะ
ก็ผ่านมานานแล้วกูว่าคง
ค่ะหนูแน่ใจค่ะพี่
เรื่องมันมีอยู่ว่า